สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับ คลิปนี้จะมาวิเคราะห์ตัวเลขพยากรณ์ตัวเลขว่าตัวเลขไหนนะครับ เลข A ก็คือเลข 1 นะ ผมจะมาถอดรหัสไพ่พยากรณ์วิเคราะห์ตัวเลขว่าในวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้ ตัวเลขไหนจะเป็นตัวเลขนำโชคนะครับสำหรับนักลงทุนนะครับ ผมจะอธิษฐานถอดไพ่พยากรณ์ทั้งสองสำรับนะ และเรามาลุ้นกันดูนะครับทุกท่านว่าตัวเลขนำโชคในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 นี้ ตรงกับวันเสาร์วันลงทุนแห่งชาติ ตัวเลขไหนจะเป็นตัวเลขนำโชคนะครับ ถ้าตำแหน่งตัวเลขใดมีไพ่การเงินมีไพ่โชคลาภค่อนข้างเด่น จะถอดรหัส 2 ชุดเลยนะครับ มาลุ้นกันดูว่าตัวเลขไหน ลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ แต่ถ้าเป็นตามกำลังวันนะ วันเสาร์เป็นเลข 7 หรืออาจจะเป็นเลขเบิ้ลไหม เลขเบิ้ล เบิ้ลก็คือ 77 ไหม 77 72 แต่งวดที่แล้วนะครับ มีคนท้องที่เขาฝัน คนท้องใกล้คลอดนะฝันว่า ฝันตัวเลข 100 จะมา 00 ไหมนะครับ เหตุการณ์บ้านเมืองเราก็มีการสูญเสีย เลข 00 จะมาไหม วันเสาร์กำลัง 10 กำลังของดาวนพเคราะห์นี่คือเลข 10 ตัวเลขที่จะมาคือ 710 อธิษฐานพร้อมๆกันนะครับ ตัวเลขใดจะเป็นตัวเลขนำโชค ในวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้นะครับ 1 พฤศจิกายนนี้ ก็ขอให้ตัวเลขนั้นถอดรหัสออกมาเป็นไพ่เหรียญเงินเหรียญทองไพ่แห่งโชคลาภกับผมโกโก้พ่อมดน้อย ขอให้ออกมารู้เห็นตามความเป็นจริง เป็นการลุ้นจากคำพยากรณ์นะครับทุกท่านนะ ผมจะใช้ไพ่พยากรณ์ชุดละ 3 ใบนะครับ เลข 10 แทนตำแหน่งของเลข 0 นะทุกท่านนะครับ 1 พฤศจิกายนนะครับ ขอให้ชี้แนะลูกหลานออกมาให้รู้ให้เป็นแนวทางนะครับ ว่าตัวเลขไหนจะที่ส่งเข้าประกวดจะเป็นรางวัลนะครับ เลข 1 เลข 2 เลข 3 เลข 4 เลข 5 เลข 6 7 8 9 เลข 10 เป็นเลข 0 นะ 0 แล้วก็จะถอยหลังมา จำนวนไพ่พยากรณ์โดยรวมถ้าออกมาในกองไหนค่อนข้างที่จะเป็นตำแหน่งของโชคลาภนะทุกท่านนะครับ ก็ขอให้ออกเป็นตัวเลขนำโชค จะไปเป็นเลขท้าย 2 ตัวหรือจะเป็นเลขท้าย 3 ตัวรางวัลที่ 1 ก็แล้วแต่ท่านอธิษฐานดูนะครับ ผมจะคัดตัวเลขให้เหลือแค่ 4 ตัวนะครับ 4 ตัวนี้นี่คือรอบที่ 2 แล้ว 6 7 8 9 0 ถ้าตำแหน่งเลขใดขึ้น 1 เหรียญทองแล้วก็กงล้อมหาสมบัตินะครับ ผมก็ใช้คำว่ามีแนวโน้มนะ ไพ่สองกองไพ่สองสำรับนี้ถ้าขึ้นเป็นกงล้อมหาสมบัติหรือ 1 เหรียญทองเนี่ยอยู่ที่ตำแหน่งตัวเลขใด นั่นคือแล้วเราก็มาลุ้นกันดูว่าและในความเป็นจริงในวันที่ 1 พฤศจิกาจะออกมาอย่างไรและก็ไพ่พยากรณ์กองที่ 2 เลขไหนจะเป็นเลขนำโชคก็ให้กงล้อมหาสมบัติ 1 เหรียญทอง 1 ถ้วยมหาสมบัติไปอยู่ที่ตำแหน่งเลขนั้นนะครับ 3 ใบนะ 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 เลข 7 จะมาไหมผมก็ชอบ 00 จังเลยเพราะว่ามีคนมาเล่าให้ฟังว่าเขาฝันก่อนจะตอนเช้าๆนี่ฝันว่ามีคนเอาเงินแบงค์ร้อยมาให้เป็นปึกๆเลยนะครับ 100 หรือเปล่าความฝันก็คือความฝันนะครับนี่คือการถอดไพ่พยากรณ์ว่าตัวเลขไหนจะเป็นตัวเลขนำโชคครบแล้วนะครับอย่างละโอ้หนึ่งเหรียญทองอยู่นี่หนึ่งเหรียญทองอยู่นี่ไม่เป็นไรเลข 1นะครับเลข 1คือตัว A นี่นะเลข 1คือตัว A นี่นะครับเจ๊ติ๋มโทรมาทำไมอัดคลิปอยู่ แป๊บนึงนะ เลขหนึ่ง พลังงานของตัวเลขหนึ่ง เด็กถือดาบ เก้าเหรียญ ขัดแย้งในตัวนะครับ มันเป็นเลขขัดแต่ว่าตำแหน่งการเงินนี่ขึ้นเก้าเหรียญดูว่าแต่มันมีตัวนี้คือขัดแย้ง คือไพ่ปีศาจนี่คือขัดแย้ง ขัดแย้งหนึ่งจะเป็นเจ็ดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ นี่คือเลขหนึ่งนะครับตำแหน่งเหรียญได้เก้าเหรียญอ่ะก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะครับเก้าเหรียญ แล้วในไพ่ชุดที่สองขึ้นอะไรเอ่ยในตำแหน่งเลขหนึ่ง อัศวิน บน บนบินบน ราชาแห่งทรัพย์สมบัติ ถ้วยมหาสมบัติอาจจะเป็นหลักร้อยหรือเปล่านะครับ เลขหนึ่งได้ราชาแห่งทรัพย์สมบัติกับหนึ่งถ้วยมหาสมบัติล่องลอยบนอากาศ หนึ่งเป็นเก้าแต่ไม่เต็ม หลักร้อยหรือเปล่า100ไหมนะครับ เลขหนึ่งได้เก้าเหรียญ พลังงานค่อนข้างที่ 80-90%ครับ เลขหนึ่งแต่ติดปีกโบยบินดูว่าเป็นตำแหน่งของบนนะครับ บนก็ได้นะ บน เลขหนึ่งคือบนสามตัวท้ายสามตัวบน เลขสองพลังงานตัวเลขพลังงานไพ่ที่ขึ้นมา Temperance พลิกผันกับบนกับล่าง ราชินี ดาบไพ่พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เลขสองเลขสองก็น่าจะดังอยู่นะ แต่ก็ขึ้นไพ่ราช Queen of Swords ราชินีถือดาบนะครับทุกท่านนะ แล้วก็ขึ้นตำแหน่งของไพ่พระ แต่การไพ่เงินยังไม่ขึ้นมาเลยนะครับไพ่การเงินไม่ขึ้นมา ในรอบที่สองได้อะไรหกเหรียญเจ็ดดาบ อาจจะมีคนชอบเลขสองเยอะอยู่นะครับ ในวันที่1พฤศจิกายนนี้ผมว่าอาจจะเลื่อนไปก่อนนะ เพราะว่าเนี่ยไพ่เจ็ดดาบหอบดาบวิ่งหนีอาจจะเลื่อนไปก่อนคนอาจจะซื้อเยอะอาจจะเด้งไปรอบหน้าก็ได้ไหมแต่ในนี้ถ้าเป็นตำแหน่งไพ่พยากรณ์ดูว่าไม่เด่นเท่าไหร่นะครับ ไม่เด่นเท่าไหร่ เลขหนึ่งยังเด่นกว่าเลย เลขหนึ่งนะหนึ่งเด่นกว่า แล้วพลังงานเลขสามล่ะครับ เลขสามเลขสามมีแนวโน้มนะครับ12ไม่มาอาจจะเป็น13ก็ได้นะ The Magician เทพเจ้าแห่งโชคลาภนะครับ เลข3ตึกถล่ม4เหรียญเป็นลักษณะที่ค่อนข้างที่มันยังขัดแย้งอยู่นะ แต่ว่า The Magician อาจจะมาโผล่มาก็ได้นะครับ อาจจะมาโผล่มาก็ได้ The Magician พลังงานโดยรวม8เหรียญในรอบที่2ขึ้นมา8เหรียญ3ถ้วย The Star 8เหรียญเลข1ได้9เหรียญได้8เหรียญ3ถ้วย ก็อยู่ในเกณฑ์ 80% เลข 4ต่อไปเลข 4นะครับ ทุกท่านนะครับ 6ถ้วย เลข 4ก็เลข 4ถ้วย อ่ะ 4ถ้วย ราชานั่งบัลลังก์ยังไม่เด่นเท่าไหร่นะครับ ดูในรอบที่ 2สิ 7ถ้วย 5ถ้วยผิดหวัง ยังไม่เด่น เลข 5นี่คือการถอดรหัสไพ่พยากรณ์ตัวเลขนำโชคในวันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ผมโกโก้พ่อมดน้อยท่านใดเข้ามารับชมรับฟังครั้งแรก ฝากให้กำลังใจช่องด้วยการกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ ทุกคอมเมนต์คือพลังงานใจที่ดียอดเยี่ยมนะครับ เลข 5นะครับ ก็ขึ้น 5เหรียญ The Moon 8ไม้เท้าไม่เด่นเท่าไหร่เลข 5โกโก้พ่อมดน้อยแล้วเลขไหนมันจะเด่นนะจ๊ะเธอ นี่ก็ 6ถ้วย 10 8ไม้เท้า ที่เด่นก็คือมีเลข 1กับเลข 3นะครับ ทุกท่านนะที่ผมดูมาเลข 1กับเลข 3ต่อไปเลข 6นะครับ เลข 6 9ถ้วย The Emperor 8ถ้วยผิดหวัง แต่มันเป็นเลข 8นี่กลับหลังจะเป็นเลข 9ไหมครับทุกท่านนะครับ 6จะกลับเป็น 9ไหมเพราะขึ้น 9ถ้วยนะครับ ขึ้นไพ่ 9ถ้วยแล้วก็ 8ถ้วยผิดหวังกับหลังหัน เลข 6จะกลับหลังหันหรือเปล่านะครับ เลข 6กลับหลังหันไหมในรอบที่ 2 10ไม้เท้า ราชินีถือเหรียญ The Magician อาจจะกลับเป็น 9 ก็ได้นะ 6 อาจจะกลับเป็น 9 นะครับ ในนี้ก็เป็น 136 139ไหม136 139ไหม The Magician เป็นเงิน มีแนวโน้มจะเป็นเงินเลข 6 แต่มันเป็นขึ้นลักษณะกลับหลัง กลับหลังนะครับ เลข 6 ต่อไปเลข 7 วันเสาร์ก็เป็นเลข 7 อยู่แล้วนะครับ ทุกท่านนะ วันเสาร์พลังงานวันเสาร์คือเลข 7 แล้วเลข 7 นี้จะเป็นเงินไหม จะเป็นเงินไหม 2ไม้เท้า 8เหรียญ 9ดาบ เหรียญ 8เหรียญอยู่นะครับ แต่ไม่ต้องคิดกังวลมากมาย นี่คือเลข 7 นะ ขึ้น 8เหรียญ แล้วในรอบที่ 2 คือเลขอะไร เลข 6 คือพลังงาน The Magician เทพเจ้าแห่งโชคลาภเป็นเงินเป็นทอง 9เหรียญนะครับ 9เหรียญ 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 เลข 1 ก็ได้ 9เหรียญนะครับ แต่นี่คือเลข 1 ได้ 9เหรียญในไพ่รอบแรก เลข 7 ได้ไพ่ 9เหรียญในรอบ 2 7เหรียญ 9เหรียญ 7 9 8 7 9 8เหรียญ 7เหรียญ 7 เหรียญ 8 เหรียญ 9 เหรียญนะครับ 9 เหรียญทองเลยนะ มีไพ่พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยเลข 7 แนวโน้มก็ ผมก็ดูว่ามันน่าจะมาอยู่นะครับ เลข 7 เพราะพลังงานเงินทองขึ้นมา 7 เหรียญ 9 เหรียญ เลข 8 นะครับทีนี้ เลข 8 นี้จะเป็นอย่างไร เลข 8 นี้จะเป็นอย่างไร 3 เหรียญ 4 ไม้เท้า ราชาแห่งทรัพย์สมบัติ เลข 8 ก็ค่อนข้างที่จะเปิด นี่เปิดทรัพย์ได้เลยนะ เปิดดวงดวงเปิดเลยไม่ติดขัดอะไรสักอย่าง เลข 8 นะครับ 4 ไม้เท้า ราชาแห่งทรัพย์สมบัติ 1 ไม้เท้า กงล้อมหาสมบัติอยู่เลข 8 ทุกท่าน 3 กับ 8 ก็เลขเดียวกันนะครับ 3 กับ 8 ก็เลขเดียวกันนะ เลข 8 นะครับกงล้อมหาสมบัติมาอยู่ที่เลข 8 นะครับทุกท่านเด่นมากเลย เขียนก่อนเขียนก่อน เลข 8 นะครับ 1 พย เดี๋ยว 1 พย 68 68 จะมา 69 ไหม เด่นสุดก็คือเลข 8 ถ้าให้คะแนนเต็ม 5 ดาว อันนี้ได้ 5 ดาวเลย เลข 8 เลข 8 5 ดาว เลข 7 4 ดาว เลข 3 เลข 3 กับเลข 1 เลข 3 กับเลข 1 3 ดาวแล้วกันนะครับ เดี๋ยวก่อน เหลือเลข 9 นะครับทีนี้ เลข 6 เด่นไหม เลข 6 ก็เด่นอยู่นะครับ เลข 6 มันเป็น 6 กับ 9 ที่ดูในตำแหน่งนี้ ต่อไปนะครับทุกท่านนะครับ เลข 9 เลข 9 นะครับ ชุดแรกของเลข 9 ได้ 1 ดาบ ชัยชนะความสำเร็จ 8 ดาบ 1 ถ้วยมหาสมบัติ เป็นตัวเลขนำโชคแต่มันเหมือนปิดนะครับ ผมก็เลยดูว่า 6 กับ 9 จะเป็นตัวเลขเดียวกันไหมครับทุกท่าน เพราะว่านี่คือไม่บอกแต่เป็นเลขนำโชค ไม่บอกแต่ได้ 1 ถ้วยมหาสมบัติได้ 1 ดาบ ชัยชนะความสำเร็จนี่คือเลข 9 ค่อนข้างสูงอยู่นะ แล้วก็ 2 ใบนี้ผมจะแทนเป็นตำแหน่งเลขท้าย 2 ตัวนะครับ อ้าว 9 ถ้วย 2 92 93 ไหม เลขท้าย 2 ตัว 92 93 ไหมครับทุกท่าน เจาะประเด็นลงไปคือ 92 93 เพราะ 6 กับ 9 62 63 92 93 ตัวสุดท้าย เลข 0 นะครับ เลข 0 งวดที่แล้วคนท้องฝันเลข 0 อ้าว ขึ้นมาเดทยมทูตก็คือไพ่ความตายเลข 0 ได้ไพ่เดท รถมาจ่ายเงินเสียเงิน เลข 0 ไม่เด่นเท่าไหร่ ถ้าออกมาตามไพ่เสี่ยงทายนะครับ ก็คือไม่เด่นเท่าไหร่นะ รถลอตเตอรี่เลขล่างยังอาจจะไม่ใช่นะครับ นี่คือโดยรวม ถ้าเป็นตำแหน่งนี้ก็คือ 136 139 นะครับ 7 กับ 8 ก็เด่นอยู่ 8 ได้กงล้อมหาสมบัติ 8 เด่น 9 นี่น่าจะเป็นล่างท้าย 2 ตัว ล่าง บนก็จะเป็นเลข 1 มานะครับ 178 173 138 นี่คือตัวเลขนะครับ มันจะมองกลับหลังไหมเอ่ย เดี๋ยวนะ ผมจะให้ดูยังไงเอ่ย ก็คือตัวเลขที่ถอดรหัสออกมานะครับ เลข 8 นี่ 5 ดาว เลข 8 นี่ 5 ดาว เลข 8 ได้กงล้อมหาสมบัตินะครับ เลข 7 ได้ 4 ดาว เลข 7 ก็ได้ไพ่ 789 เหรียญค่อนข้างเยอะอยู่ เลข 6 ก็เด่นไหม เลข 6 แต่มันขึ้นเป็นลักษณะเลข 6 กลับหลัง เลข 9 ก็เป็นขึ้นเป็นถ้วยมหาสมบัติอยู่ แต่เป็นลักษณะ 2 ถ้วย ผมก็เลยใช้ว่าทำนายและความชอบส่วนตัว เลขท้าย 2 ตัว 1 พฤศจิกายนนี่จะมาไหม 6 กับ 9 เป็นเลขท้าย 2 ตัวคือ 62 63 92 93 นี่คือเลขท้าย 2 ตัวนะครับ ส่วนเลข 1 ก็เด่นอยู่ได้ราชาแห่งทรัพย์สมบัติได้ 9 เหรียญนะครับ แล้วทีนี้เลข 3 เลข 3 ขึ้น 8 เหรียญ แต่เลข 3 ได้ 3 ดาว ถ้าเป็น 3 ตัวก็ที่ผมชอบนะ ที่ดูออกมาจากไพ่ตัวเลขนี้ ถอดออกมาก็คือ 178 173 หรือ 138 พลังงานตัวนี้ก็เอาไปลองไปจดไว้ แล้วก็มาลุ้นกันดูนะครับ ในวันเสาร์ที่ 1 นี้นะว่าจะมีอะไรนะครับ แล้วทีนี้นะครับ ท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ผมจะมีไพ่อยู่ 4 ใบนี้ ถ้าท่านเลือกได้ 10 แดงนะครับ ท่านจะเป็นคนที่มีโชค อาจารย์ว่าท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ กับผมโกโก้พ่อมดน้อยนี้นะ ถ้าท่านจะเป็นคนดวงดีมีโชค ให้เลือกได้ 1 ใบนะครับ ถ้าท่านเลือกได้ 10 แดง ท่านจะเป็นคนมีโชค มีลาภ ท่านอาจจะมีความโชคดีได้รางวัลที่ 1 หรือได้เงินก้อนใหญ่ในวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้ แต่ท่านใดเลือกได้ 10 ดำ สิ่งที่ท่านชอบ ตัวเลขที่ท่านชอบก็อาจจะคลาดเคลื่อนอยู่นะครับ 1 2 3 หรือ 4 โกโก้ 1 โกโก้ 2 โกโก้ 3 โกโก้ 4 1 พฤศจิกายนนี้ตัวเลขที่ผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับ นี่คือส่วนตัวที่ชอบก็คือ 178 778 หรือ 173 773 138 แล้วก็ตัวเลข 2 ตัวก็คือ 6 กับ 9 62 63 92 93 นี่จะมาไหม ถ้ามาหรือใช่ ผมยังยืนยันเบอร์ 1 พึ่งได้นะครับ เบอร์ 1 พึ่งได้ ถ้าผมเลือกได้ 10 ได้ 10 แดง ตัวเลขที่ชอบก็อาจจะมาก็ได้นะครับ ท่านที่เข้ามารับชมรับฟังเลือกหรือยังเอ่ย 1 2 3 เลือก ตีดบทเวลานะครับ ท่านใดที่เลือกกับผมโกโก้ 1 ก็ใบที่ 1 โจ๊กเบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โจ๊กแดงนะครับ ไม่บอกนะครับ อยู่ที่บุญกุศล อาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้ แต่ไม่บอกอยู่ที่บุญกุศล เป็นไพ่ที่ปิด ปิดไปในเชิงบวก อยู่ที่บุญวาสนา อยู่ที่บุญกุศล ท่านที่เลือกใบที่ 2 โกโก้ 2 10 แดงนะครับ แต่อาจจะต้องใช้สติปัญญาเหลี่ยมคมพลิกแพลงหน่อยนะครับ 3 กับ 4 หนึ่งในนี้ได้ 10 ดำ หนึ่งในนี้ได้ 10 แดง 3 4 ตืด 3 4 เปิดพร้อมกันเลย 1 2 ตืด ท่านที่เลือกหมายเลข 3 นะครับ 10 ดำอาจจะ ตัวเลขที่ท่านชอบนะ อาจจะคลาดเคลื่อนอยู่นะ อาจจะคลาดเคลื่อนอยู่นะ ส่วนท่านที่เลือก 10 ท่านอาจจะมีเกณฑ์ดวงดีดวงเฮงนะครับ เรามาดูตัวเลขที่ผมสรุปให้ดูนะ นี่คือตัวเลขที่สรุปออกมานะครับ เลข 8 ถ้าดูตามไพ่พยากรณ์ได้ 5 ดาว เลข 7 4 ดาว 1 กับ 3 กับ 1 ได้ 3 ดาวนะครับ ส่วนเลขล่างหรือเลขท้าย 6 กับ 9 มันขึ้น 2 ถ้วย 2 ถ้วย 2 ดาบ อาจจะเป็นเลขท้าย 2 ตัวหรือเปล่า ก็เลยเขียนมาเป็น 62 63 แล้วก็ 92 93 ส่วน 3 ตัวก็เป็น 178 หรืออาจจะมาเป็น 778 773 เพราะว่า 1 กับ 7 ตัวเดียวกันนะครับ ลองเอาไปสลับดูแล้วก็เอาไปลุ้นดูนะครับว่าที่เขียนมาหรือที่มาลุ้นกันดูในคลิปนี้เนี่ย จะเป็นอย่างไร จะไปตรวจการบ้านกันในวันที่ 1 พฤศจิกายน สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากมายนะครับทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภ ความปรารถนาอันใดในทางที่ดีของท่านทั้งหลาย ขอให้สำเร็จสมความปรารถนาทุกทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ